แผนปฏิบัติการเชิงยุทธศาสตร์ด้านการป้องกันและควบคุมการติดเชื้อในโรงพยาบาลระดับชาติ ระยะ ห้า ปี โรคติดเชื้อในโรงพยาบาลเป็นปัญหาสำคัญของระบบสาธารณสุขในทุกประเทศ และเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับโรงพยาบาลทุกระดับ ในแต่ละปีผู้ป่วยจำนวนมากที่มีการติดเชื้อเกิดขึ้นระหว่างรักษาตัวในโรงพยาบาล ส่งผลให้ผู้ป่วยเกิดการเสียชีวิต บางรายนอนโรงพยาบาลนานขึ้น และมีค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาจำนวนมาก รวมไปถึงความสิ้นเปลืองทรัพยากรต่างๆ ในระบบบริการสุขภาพของประเทศ นับเป็นมูลค่ามหาศาล
ประเทศไทยเราก็ได้รับการชื่นชมจากนานาชาติในการป้องกันและควบคุมโควิด สิบเก้า นะ อันนี้ก็เป็นผลพวงจากที่เราได้ช่วยกันทำงานเกือบ สี่สิบ ปีนะครับ ทั้งทางด้านวิชาการซึ่งได้รับความร่วมมือจากวิทยากรทั้งในและต่างประเทศ ทางด้านบริการซึ่งพวกเรามีทั้งแพทย์พยาบาลเทคนิคการแพทย์เภสัชกร และบุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยในโรงพยาบาลช่วยกัน ส่วนทางด้านบริหารนั้นนะเราได้มีคณะกรรมการควบคุมการติดเชื้อระดับชาติขึ้น ตอนหลังนี่ก็ได้ผลักดันเข้าไปเป็นอนุกรรมการในคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ ทำให้การดำเนินการในถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็โรคติดเชื้อในโรงพยาบาลก็เป็นโรคที่ต้องเฝ้าระวังตามพระราชกิจจานุเบกษานะฮะ เพราะฉะนั้นการดำเนินงานของเราเนี่ยมีทั้งทางด้านวิชาการ มีคนดำเนินงาน และมีระบบก็หวังว่างานที่เราจะทำต่อไปข้างหน้านั้นจะได้รับการส่งเสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับ และคำชมเชยจากนานาประเทศนี่ก็เป็นสิ่งที่ภูมิใจจะช่วยผลักดันให้เราเนี่ยเป็นกำลังใจในการทำงานต่อไป
และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คณะอนุกรรมการด้านการป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อในโรงพยาบาล ได้ผลักดันให้การติดเชื้อในโรงพยาบาล เป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวัง ภายใต้พระราชบัญญัติโรคติดต่อ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นอกจากนี้ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังได้ดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติการเชิงยุทธศาสตร์ด้านการป้องกันและควบคุมการติดเชื้อในโรงพยาบาลระดับชาติ ระยะ ห้า ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งเป็นระยะที่สอง เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็ง โดยมีวิสัยทัศน์ที่ว่า ประชาชนปลอดภัยด้วยมาตรฐานสากล ด้านการป้องกันและควบคุมการติดเชื้อในโรงพยาบาล หรือ People are safe through the International I P C Standard of Hospital Associated Infection พันธกิจ สร้างความเข้มแข็งของเครือข่าย ด้านการป้องกันและควบคุมการติดเชื้อ ให้สามารถใช้หลักฐานเชิงประจักษ์ และเทคโนโลยีที่ทันสมัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ หรือ To Strengthen Infection Prevention and Control Networks Toward Efficiency Utilize Scientific Evidence and Modern Technology โดยมีภารกิจหลักดังต่อไปนี้ หนึ่ง พัฒนาบุคลากรด้าน ไอ พี ซี ให้มีศักยภาพและเพียงพอ สอง เสริมสร้างเครือข่ายงานด้านการป้องกันและควบคุมการติดเชื้อในโรงพยาบาล ให้เข้มแข็งในระดับองค์กร เชื่อมโยงสอดคล้องจนถึงระดับชาติ สาม พัฒนาระบบบริหารจัดการฐานข้อมูลการติดเชื้อในโรงพยาบาล และมีการนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ ทั้งในระดับองค์กรและระดับชาติ สี่ นำเทคโนโลยีและองค์ความรู้ที่ทันสมัย มาใช้ในการป้องกันและควบคุมการติดเชื้อในโรงพยาบาลได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณค่าหลักที่งานด้านการป้องกันและควบคุมการติดเชื้อในโรงพยาบาล ยึดถือเป็นวิถีชีวิตในการดำเนินงานร่วมกันคือ ไอ พี ซี I Integrity and Intelligence ซื่อตรงและชาญฉลาด P People and Personal Oriented มุ่งเน้นประชาชนและบุคลากร C Communication and Cooperation การสื่อสารและความร่วมมือ ยุทธศาสตร์ที่ใช้ในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ด้านการป้องกันและควบคุมการติดเชื้อในโรงพยาบาล ประกอบด้วย สาม ยุทธศาสตร์หลัก ดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้าน ไอ พี ซี ให้เข้มแข็ง วัตถุประสงค์ เพื่อปฏิรูปโครงสร้างพื้นฐานด้าน ไอ พี ซี พัฒนาระบบฐานข้อมูลด้าน ไอ พี ซี ให้ทันสมัย และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ นำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ มาใช้ในการป้องกันและควบคุมการติดเชื้อ ตลอดจนดำเนินการพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้าน ไอ พี ซี ยุทธศาสตร์ที่ สอง กำหนดทิศทางและมาตรการที่เป็นเอกภาพ และให้สังคมตระหนักรู้ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาการดำเนินงานด้าน ไอ พี ซี ให้ได้มาตรฐานในระดับชาติ และระดับนานาชาติ ส่งเสริมให้ผู้รับบริการเกิดความตระหนักรู้ด้าน ไอ พี ซี เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้และสร้างนวัตกรรมด้าน ไอ พี ซี ที่ทันสมัย รวมไปถึงพัฒนาสมรรถนะและเสริมสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานของบุคลากรด้าน ไอ พี ซี และยุทธศาสตร์ที่ สาม บูรณาการเครือข่ายในการบริหารจัดการป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อ ในยุทธศาสตร์นี้จะดำเนินการเสริมสร้างความเข้มแข็งในการดำเนินงานด้าน ไอ พี ซี ให้กับเครือข่าย สร้างต้นแบบด้าน ไอ พี ซี เพื่อพัฒนาช่องทางการสื่อสารด้าน ไอ พี ซี ให้กับเครือข่าย ตลอดจนดำเนินการพัฒนาศักยภาพ และเสริมสร้างความเข้มแข็งของบุคลากรเครือข่าย หากดำเนินการได้ทั้งหมด สาม ยุทธศาสตร์ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จะช่วยลดอัตราการติดเชื้อในโรงพยาบาล โดยโรงพยาบาลศูนย์และโรงพยาบาลทั่วไป น้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งจุดห้า ครั้งต่อ หนึ่งพัน วันนอน โรงพยาบาลชุมชน น้อยกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์จุดสามห้า ครั้งต่อ หนึ่งพัน วันนอน และลดอัตราการติดเชื้อในโรงพยาบาลรายตำแหน่ง ในโรงพยาบาลศูนย์และโรงพยาบาลทั่วไปดังนี้ การติดเชื้อปอดอักเสบที่สัมพันธ์กับการใช้เครื่องช่วยหายใจ Ventilator Associated Pneumonia น้อยกว่าหรือเท่ากับ สามจุดห้า ครั้งต่อ หนึ่งพัน วันใช้เครื่องช่วยหายใจ การติดเชื้อระบบทางเดินปัสสาวะที่สัมพันธ์กับการใส่สายสวนปัสสาวะ Catheter Associated Urinary Tract Infection น้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งจุดห้า ครั้งต่อ หนึ่งพัน วันคาสายสวนปัสสาวะ การติดเชื้อในกระแสเลือดที่สัมพันธ์กับการใส่สายสวนหลอดเลือดดำส่วนกลาง Central Line Associated Bloodstream Infection น้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งจุดห้า ครั้งต่อ หนึ่งพัน วันคาสายสวนหลอดเลือดดำ การติดเชื้อแผลผ่าตัด Surgical Site Infection น้อยกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์จุดห้า ครั้งต่อ หนึ่งร้อย รายผ่าตัด โรงพยาบาลเครือข่าย ร้อยละ แปดสิบ ผ่านเกณฑ์มาตรฐานการดำเนินงานด้าน ไอ พี ซี บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขที่ปฏิบัติงานด้าน ไอ พี ซี ร้อยละ แปดสิบ ผ่านการอบรมหลักสูตรตามมาตรฐานที่กำหนด และผู้รับบริการในโรงพยาบาล ร้อยละ แปดสิบ จะมีความตระหนักรู้เรื่องการป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อในโรงพยาบาล
มาร่วมกันขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านการป้องกันและควบคุมการติดเชื้อในโรงพยาบาลให้เกิดความเข้มแข็งและยั่งยืนเพื่อบรรลุวิสัยทัศน์ประชาชนปลอดภัยด้วยมาตรฐานสากลด้านการป้องกันและควบคุมการติดเชื้อในโรงพยาบาลครับ